ดับคู่บน หรือว่าคู่ทิ้ง หวยรัฐบาลนะครับ งวดที่1ธันวา66สูตรที่4อ้าว ทำไมมาสูตรที่4เลย สูตรที่3 2 1เดี๋ยวกำลังจะตามมาครับ กำลังเดินลงจากอำเภอ คู่ที่4มาก่อน ยังไงคู่ทิ้ง อาจารย์นี่แปลก ครับเป็นการทำลายเล่นๆของอาจารย์เองครับ คู่ทิ้งงวดที่แล้วคู่นี้พลาดนะ มันยังไม่ทิ้งยังอะไรอาวรอยู่ แต่งวดนี้ อาจารย์ทำนายว่า มันจะต้องทิ้ง เพราะอะไรถึงโดนทิ้ง เอามาดูกันครับไม่มีสาเหตุหรอก อาจารย์ตั้งชื่อเป็นว่าดับ10หน่วยบนนะ ถ้าเป็นเด่นเดี๋ยวโดนแย้งโดนว่ามาอีกว่าใจไม่ตรงกัน อีกคำหนึ่งหัวเราะ ช้ากว่าอีก ทั้งหิวทั้งง่วงตอนนี้ไม่รู้เป็นช่างใด วันที่1ครับดับคู่10หน่วยบนดันมา ออก03มาเก๊กๆเลย วันที่2ออก72ดันมาครบอีก ประสาทแล้วอาจารย์ วันที่3 4 6 7 2 3ออก72นะ บางทีบอกว่าเลขดับมันเสือกมาเด่น ก็เลยต้อง เล่นยอกย้อนกับมันหน่อย วันที่4ครับออก05ได้บอกว่าดับมันก็มาครบ งวดที่5ออก30ไหนว่าดับ10หน่วยนี่มันก็มาอยู่นะ งวดที่6ออก53ยังมี5กับ3อยู่ สงสัยอาจารย์ ไม่พอบาท โอ้ยมีคนมาว่า สงสัยจะเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่เต็ม ไม่ได้สลึงหนึ่ง อันนี้ก็82มีครบนี่นะบอกดับ10หน่วย งวดที่8 91278มาถึงมาไม่ครบนะครับ91278ออก78อ๋อวันนี้มันมาครบอยู่นี่ เดี๋ยวโดนว่าอีก งวดที่9ออก12อ้าวนี่ก็มาครบอยู่ งวดที่10ออก02ก็มาครบทั้ง0ทั้ง2 11ออก46ก็มาครบอยู่นะ12 51อ้าวก็ยังมาครบอยู่13 02389อ้าวมันก็ยังมาครบอยู่ วันที่เราอาจารย์ก็ทำนายสูตรนี้ว่ามาไม่ครบ งวดนี้ งวดที่1 ธันวาคม66 79056มาไม่ครบ เถียงกันอีกสิก็นี่มันมาครบอยู่ แต่อาจารย์บอกว่ามันดับ มาไม่ครบ มันคือดับคู่บน คู่ทิ้ง ว่าที่แล้วมันยังอะไรอาวรอยู่ วันนี้มันทิ้งแน่ เพราะขี้บ่น อ้าวดูดีกับเขาอีก ครับอาจารย์พูดเล่นไปอย่างนั้นครับ คิดว่าคู่นี้ จะมาไม่ครบนะไม่จับคู่กัน79056เพราะฉะนั้น7997 7007 755 7 7667 9009 95 99669 0550 0660 5665ถ้าใครเล่น ก็ตามใจนะครับ อาจจะถูกหวยก็ได้ แต่อาจารย์วันนี้ ไม่เต็มเต็งซะแล้วบอกว่าดับ10หน่วย แต่ทั้งที่มันดันมาอยู่เนี่ย โอเคครับ เล่นๆแผลงๆขำๆไป เดี๋ยวสูตรที่1จะตามมาครับ เพิ่งลงจากอำเภอ คู่นั้นงวดที่แล้วแยกกันเรียบร้อย เห็นบ่นว่าไม่ค่อยแปรงฟัน เวลาจะจุ๊บทีไร ไม่โสภาสถาพร เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันครับ โอเคครับ สำหรับชุดนี้ ถ้าคุณคิดว่ามันมาครบคุณก็เล่นของคุณไปนะครับ อาจารย์ไม่ได้รู้เรื่องหรอกบ้าๆบอๆไม่เต็มเต็ง นะครับแต่คิดว่าคงไม่มาครบนะ แต่ใครจะเถียง ก็โอเคครับ คุณได้มาจากหลวงพ่อเด็ดๆมา